สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมเอื้องกุหลาบแม่เมย ช่วงนี้มีการแทงช่อดอกออกมา เรามาชมกันเลยค่ะ กล้วยไม้ป่าเอื้องกุหลาบแม่เมย เป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ที่แทงช่อดอกในช่วงฤดูกาลนี้นะคะ กุหลาบแม่เมยจะเป็นลักษณะใบที่มีลักษณะที่เล็กยาวเรียว ลักษณะใบจะเป็นใบที่แข็ง รากจะเป็นรากอากาศที่มีลักษณะที่ใหญ่ เอื้องกุหลาบแม่เมยช่วงฤดูกาลนี้มีการแทงช่อดอกมาลักษณะช่อดอกของเขา ช่อดอกที่มีก้านยาวย้อยออกมา แล้วก็จะมีตูมดอกของเขา นี่คือเป็นตูมดอกที่มีลักษณะยาวและก็พร้อมที่จะบาน มาชมกระถางนี้อีกค่ะ กระถางนี้ ต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ แล้วก็มีช่อดอกออกมาสองข้างเลยนะคะ ช่อดอกของเอื้องกุหลาบแม่เมยนี้ ก็แทงออกมาพร้อมกับดอกตูมๆพร้อมที่จะบานออกมาให้เห็นให้ชมกันนะคะ รากอากาศรากใหญ่ๆ ภาชนะที่ใช้ปลูก จะเป็นกระถางพลาสติกดำนะคะ ก็จะเป็นกระถางที่มีลักษณะรูโปร่ง ระบายรากอากาศออกมา กุหลาบ เอื้องกุหลาบแม่เมยก็จะเป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะใบที่แข็งแรง ใบชี้ตั้งขึ้นสีเขียวยาวเรียว นี่จะเป็นกล้วยไม้ป่าที่ชนิดพันธุ์ที่ดูลักษณะใบยาวเรียวสวยงาม พร้อมกับรากอากาศที่มีลักษณะที่ใหญ่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีลักษณะ การแทงช่อดอกออกมาตูมๆพร้อมที่จะบานให้เห็นให้ชมนะคะ ลักษณะดอกเอื้องกุหลาบแม่เมย เป็น ดอกสีชมพูอ่อนที่มีลักษณะสวยงามย้อย ตามที่ช่อดอกลักษณะยาว ดอกก็จะบานตามย้อยเป็นพวงย้อยเลยนะคะ ทุกช่วงฤดูกาลจะมีการแทงช่อดอกของกล้วยไม้ ช่วงฤดูกาลนี้กล้วยไม้ป่าก็ นี่เลยนะคะ เอื้องกุหลาบแม่เมย ที่ติ๊กพาทุกท่านมาชม ดอกตูมๆและวิธีการแทงช่อดอกของเขา เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกันอีกทีนะคะ ในช่วง ที่ดอกเอื้องกุหลาบแม่เมยมีการบานออกมา ให้เห็นให้ชมนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ